เอานกมาแต่ไสเลย ได้เสียพุทธศาสตร์
มันเลยสิเต้น สวัสดีครับพ่อต้อม
ครับสวัสดีครับ
แนะนำยังไงนะครับตอนนี้เขาอยู่ใส่ครับตอนนี้
ครับผมพ่อต้อมฟาร์มนะครับมื้อนี้ อยู่อำเภอดงหลวงนะครับ บ้านหนองหนาวนะครับ อำเภอดงหลวง อยู่ห้วย
ห้วยชะโนด
อยู่หนองชะโนดนะครับ
หนองชะโนดอยู่สันเขื่อนสันห้วยเลยครับ
แม่นอยู่สันเขื่อนนะครับวิวดีนะครับ
เขามีงานอย่างพอเขามีงานอย่าง
นี่มีงานประกวดเขาประกวดควายนะครับ
ประกาศควาย
ประกวด2 มื้อนะครับ คือมื้อวันที่20ประกวดไปแล้วนะครับของบ้านนี้
มือวานเนี่ยเนาะ
มื้อนี้กับประกวดควายดำนะครับว่านประกวดควายเผือกนะครับแม่น
มือวานควายเผือกเลยเนาะพ่อเนาะ พ่อเอาตัวใดมาครับมื้อนี้
เอามื้อนี้ได้เอาน้องสตางค์นะครับ
น้องสตางค์เนี่ยครับข้างหลัง
มาเดินสนามนะครับเอามาเล่นมาโชว์นะครับ
นี่ครับ
มาเที่ยวนะครับมากินข้าวปลา ครับ
ถือว่ามาเที่ยวมาหาประสบการณ์มาเล่นน้ำพี่น้ำน้องเขา
แม่นครับ
นี่ครับ มื้อนี้ควายประมาณจักโตพอข่าวๆ
โอ้ ควายหลายนะครับมื้อนี้
เพราะว่าแต่เบื้องในภาพนี่ที่ผมขึ้นไปเก็บเนี่ยโอ้โหเต็นยาว
ยาวครับ
ยาวเลยครับแล้วก็
งานใหญ่นะครับงานใหญ่ครับ
สถานที่จากงานบรรยากาศดีมากๆนี่ครับ
บรรยากาศดีมากๆนะครับ เป็นจะมาเที่ยวนะครับ
รอติดตามเชียร์เนาะพ่อเนาะ
งานครับ
ที่จังใดเพราะว่าเขากะ เน้นรวมงานล้างบ้านไว้ที่หลัง
งานครับ
นี่ครับถือว่าน้องสตางค์
มาร่วมงานมาซอยงานเพิ่นนะครับ
มาซอยงานกันครับ
งานครับ
ไห้บอก ไห้ใส่ไห้ใส่ก็ <laughs> จะบังคับเขา
นี่ครับคน บ่เคยมางานประกวดควายบ้างครับนี่ไปก็บ่เป็น นี่ครับไปก็บ่เป็นว่านั่งเบิ่งควาย นี่อยู่ที่ เปลี่ยนสายสะพายกับปกติก็เทคนิคแล้วแต่คนนะครับบางคนก็ใส่การต่อเสือกบางคนก็ใส่ผ้าเต็บพันนะครับ ควายเชื่องควายหูครับ เฮ็ดบ่ยากครับ บางคนก็ใส่ผ้าเต็บพันกันนะครับ แล้วเขาก็ดึงเปลี่ยนไปเลยครับง่ายๆ เขาก็ ดึงไปแล้วครับแล้วก็เปลี่ยน ง่ายๆครับเฮ็ดง่ายๆ ผู้ใดเบิ่งเราก็เฮ็ดเป็นเลยครับนี่บ่ต้องไปจ้างหมอนะครับ เฮ็ดเองได้เลยครับ ทำเองไปเลย ครับนี่ ก่อนเฮาสิเอาควายลงสนามครับพ่อต้อมก็ทำการเตรียมควายเช็คควายเปลี่ยนเขา นี่ครับ
โอ้คัตเตอร์เขาอยู่นั่นเด้
นี่ครับทำการเปลี่ยนเขา เพื่อสินำควายลงสนามครับรอเวลา นี่ครับ ผ้าเต็บบ่มีเลยครับ เรียนลูกเสือไหมครับถักแบบลูกเสือไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ เขาก็จะได้เบอร์ ประจำตัวที่เขาสมัครไว้นะครับนี่ น้องสตางค์ B19 ครับ
แน่นโพด
สูงเขาอยู่ในถัง
บันนี้จักหน่อยมาบันนี้เบิ่งเอาค่ะ หายใจบ่ออกนะคะทางไหนนะ
เอาไปโปรโมทบักไอ้
นี่ครับ
นะ ดูไส้ไหม
เดี๋ยวมีโอกาสจะได้เข้าไปถ่ายฟาร์มที่เพิ่นครับ
ผมสิโทรหาได้พี่เด้อ
ครับผม
สินเฮานี่บ่ได้อยู่
ผมอยู่อำเภอชื่นชมครับ ออกจากบ้านพ่อต้อมไปประมาณ30 โลครับ
สิไปโปรโมทอันเพชรเงิน กำลังเป็นบ่าวนี่
นี่ครับ
ที่เด็ดนั่นล่ะ
นี่ก็ให้เสียช่องไว้ใส่ครับ ช่วยกันโปรโมทครับ นี่ครับพ่อต้อมเตรียมควายเสียดเรียบร้อยครับเดี๋ยวล้อลงรุ่นที่3ครับ เพศเมียฟันน้ำนมส่วนสูงเกิน140ครับณตอนนี้เพศเมียฟันน้ำนมสีดำ ส่วนสูงต่ำกว่า140กำลังเข้าสนามที่พักคอยอยู่ครับ นี่ครับน้องสตางค์น้องสตางค์ นี่ครับเขาอยู่กับเจ้าข้าวต้มมัดครับนี่ เป็นควายแคะนะครับควายแคะ นี่ครับ เพศผู้นะครับมีเนาะตัวผู้ นี่ครับโอ้โหครับนี่เบิ้ง เดี๋ยวพื้นที่เขาแคบไปหน่อยครับพื้นที่แคบไปหน่อย
หมายเลข 28หมายเลข29หมายเลข 30หมายเลข31หมายเลข32
นี่ครับ เทียบครับ คู่เตยนะครับ โอ้นี่ครับตอนนี้เขาอยู่ที่
ร้อยล้าน
สูงก็เจ้าสร้างอุดรครับ
เข้าไปกดไลค์กดแชร์นะครับให้พี่น้องเราร่วมเชียร์ที่บ้านได้นะครับถ่ายทอดทั้งวันนะครับจนกว่าแบตจะ
16 ตัวที่เข้ารอบที่สอง
ควายเผือกครับ
เรียงฝั่งละ8 ตัว
เผือกแคะครับ
เรียงฝั่งละ8
ที่อยู่กับคู่เตยนะครับ
8 ตัวฝั่งขวา
ขยับมาข้างหน้าครับขยับมาข้างหน้าขยับ
ขยับมาข้างหน้าอาจจะได้ไม่โดนแดด
มาข้างหน้านะครับขยับมาข้างหน้า
ตัวนี้ครับ
ฝั่งซ้าย8 ตัวฝั่งขวา
ขาใหญ่มาก
ยืนฝั่งละ8 ตัวเลยนะคะหันท้าย มาตรงกลาง หันท้ายเข้าหาคณะกรรมการนะคะ
ขอบคุณน้ำเปล่า
จาก
เลขาดำ
ท่านเลขาดำนะคะสนับสนุนเครื่องดื่มนะคะตลอดงาน
นี่ครับเขามาเชียร์ทีมงานคนอีสานพาม่วนครับได้เชียร์คนอีสานพาม่วนครับ
จะได้ไม่ต้องหายนะ
ผ่านเขารอบ2แล้วครับผ่านเขารอบ2
วันหน้าจะได้ไม่หายนะลูก
รุ่น
นะครับ
ควายดำเพศผู้ส่วนสูงไม่เกิน140ครับ นี่ผ่านเขารอบ2นะครับรอบ28ตัว
ได้อะไรอีกครับ
สุดท้ายครับนี่
อยากได้อะไรครับในโต๊ะครับข้าวกล่องไหมลูก
นี่ครับบางจากเสือรวด
ข้าวหรือยังครับ
บางจากเสือครับเสือคนอีสานพาม่วน
เอาหมวกไหม
เอาหมวกไหมลูก
เอาหมวกให้สวย
เดี๋ยวรอชมครับสิผ่านรอบ2มาครับเดี๋ยวรอชม
เอาสีอะไรครับ
นี่
สีม่วง
ครับ
สีม่วงภาษาอังกฤษเขาว่าอะไรครับ โอ้ purple อ้าวโอเคนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ปรบมือให้น้องด้วยนะครับ
เดี๋ยวสักพักจะมีเด็กหายขึ้นมานะพี่น้อง
ไม่ให้นะครับ ดูควายต่อนะครับ
ความสูงเกิน140 เซนติเมตรค่ะรุ่นต่อไปนะคะ วันนี้ เยอะทั้งคนเยอะทั้งควายนะ
เยอะครับคึกคักมากคุณด้วย
คึกคักมากๆนะคะถ้ามีต่ออีกพรุ่งนี้สงสัยจะเยอะกว่านี้นะ
เยอะกว่านี้อีกนะครับ
นะคะ
คนเลี้ยงควายร่างกายจะไม่ไหวเอานะครับ ถ้าอยู่ต่อนะครับ เสียงหายนะครับ เป็นโรคตับกันทุกคนนะ ส่วนมากนะ
เดินตั้งแต่วันแรกเลยเดินผ่านเต็นท์เจ๊ต่ายทีไรนะ อันตราย
ทำไมครับคุณพึ่ง
กลัวค่ะเอไออะหมดแก้วเอไออะหมด
กลัว
รอบ 28
แก้ว
ชาเย็นใช่ไหมคุณพึ่ง
นะครับ
ชาเย็น
เดี๋ยวรอเบิ้งครับรอรุ่นว่าจะเข้ารอบ2ครับผ่านรอบแรกแล้วครับ
ชาเย็นนะครับ เจ๊ต่ายสายลุยนะครับ
ทีมงานคนอีสานพาม่วนครับนี่เนาะ
สมชื่อนะครับเจ๊ต่ายสายลุยจากเอกอินเตอร์ฟาร์มไว้ต้องขอบคุณเจ๊ต่ายด้วยนะครับเสื้อที่ผมใส่อยู่ตรงนี้นะครับเสื้อที่ผมใส่ตรงนี้สวยๆหล่อๆนะครับจากเอกอินเตอร์ฟาร์มนะครับใครอยากให้ผมใส่ขึ้นเวทีนะครับเอามาอีกสักสองตัวขึ้น
ค่ะเสื้อสวยๆนะคะให้เราได้ ค่ะ
นะครับ
ไซส์ L นะคะ
ไซส์ L นะครับ
ตอนนี้ที่อยู่ในสนามทั้งหมด 28 ตัว นะคะ เรามาลุ้นกันว่า
ตามเชียร์พ่อต้อมครับ
ตอนนี้มีสุภาพสตรีนะครับอยู่ในสนามกี่คนนะคุณพึ่งที่จูงควายนะครับ1 2 3 4 4ท่านนะครับเป็นสุภาพสตรีที่จูงควายนะครับ สวยทุกคนนะครับควายก็สวยคนก็สวยนะครับ ขอบคุณ กาแฟจากผู้กองเป๊กนะครับ
เบิ้งน้องสตางค์ครับ
ฟาร์มทุ่งทองนะครับหมายเลข15พรรษานะครับพ่อเจ้าไม้นะครับจากซับมณีนะครับหมายเลข16ภูพิงพ่อเจ้าไม้ควายงามฟาร์มดอนมหานะครับหมายเลข17หงสยามพ่อพิอุทัยจากคีรีเสนีฟาร์ม
ตามเชียร์พ่อต้อมครับ
หมายเลข18
เย
ก่อน
้
แต่การฝังไมโครชิปคือการที่เราระบุตัวตนควายตัวนั้น ว่าควายตัวนี้มีเลขเหมือนเลขบัตรประชาชนว่าเป็นเลขอะไรนะครับ แล้วเจ้าทุยเนี่ยก็เอาข้อมูลเนี้ยไปเก็บไว้บนเว็บไซต์ ซึ่งใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุดละนะครับ เพราะว่าเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่า มูลค่าของควายเนี่ยมันมีเรื่องของพันธุกรรมเข้ามาเกี่ยว ใช่ไหมครับถ้าสมมติว่าเรามีการเก็บข้อมูลที่ถูกต้องคือจริงๆเจ้าทุยคือ
รอรุ่นครับว่าพ่อต้อมจะเข้ารอบสองมั้งครับ รุ่นควายเพศเมียสีดำ
ที่เก็บข้อมูลไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทางประวัติหรือว่าข้อมูลพันธุกรรม
ฟันน้ำนมส่วนสูงเกิน 140ครับ กับน้องสตางค์ครับ เด็กปั้นครับเด็กปั้นช่องคนอีสานพาม่วน
นะครับ ซึ่ง ข้อมูลพวกนี้ก็จะถูกเก็บไว้บนเทคโนโลยีบล็อกเชน
สมัยขึ้นแล้วก็
ทีมงานพ่อต้อม มาเชียร์ครับทีมงานคนอีสานพาม่วนครับ
มีมาตรฐานขึ้น ในเรื่องของการทำใบพันประวัตินะครับใบ
มาเชียร์พ่อต้อมครับ
เพศพิธี นะครับต่อไปอนาคตส่วนข้างหน้า การประกวดควาย ต่อไปก็จะเป็น อาจจะเป็น
นะครับ ควายสวยแล้วคนก็สวยด้วยนะครับหมายเลข08นะครับ เบอร์อะไรครับเบอร์ชื่ออะไรครับ08ครับ
ล้อรุ่นครับเดี๋ยวนี้เขาผ่านรอบสองครับล้อรุ่นรอบสอง
เพชรภูฟ้าฝากเชียร์ด้วยนะครับ
เมื่อกี้เห็นเบอร์15แล้วข้ามเบอร์16กำลังใจแป้ว
เชิดไว้ครับเชิดไว้เชิดไว้ เชิดไว้ครับเชิดไว้ครับ
อีก
เชียร์พ่อต้อมครับ
เรื่องหนึ่งนะครับที่สมาคมอยาก
สักครู่ สักครู่
ประกาศนะครับ
อนุญาตแป๊บนึง
เชิดไว้ครับเชิดไว้
ประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับรถป้ายทะเบียนเลข4กไก่24นะคะ1471กรุงเทพมหานครค่ะกไก่เลข4กไก่24นะคะ1471 กรุงเทพมหานครนะคะขยับรถให้ด้วยนะคะกีดขวางการจราจรอยู่ค่ะขอบคุณค่ะ
ทีมงาน พี่เลี้ยงนี่เป็นให้ขนาดพี่เลี้ยงนี่สั่งอย่างเดียวเลย
อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากจะขอ ความร่วมมือของเกษตรกรพวกเราที่
28ครับ
28 ทัดดาวค่ะ
ยกมือครับ 28ถ้าอ่านไปได้เลยยกมือด้วยนะครับยกมือด้วยนะครับ
พ่อต้อมผ่านรอบแรกมาแล้วครับ
ก็สำหรับการขึ้นพันประวัติกับสมาคมนะครับก็
น้องสตางค์
สามารถทำได้โดยการที่เราเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกสมาคมนะครับได้
เดี๋ยวรอรุ่นครับสิเขารอบสองบ่ ว่าอยาก 27 ตัวครับรอบนี้เหลือหลายเลยครับ
ตอนนี้ขั้นตอนก็ง่ายขึ้นแล้วนะครับก็ใช้เป็นระบบอัตโนมัติทั้งหมดนะครับ ซึ่งบัตรสมาชิกที่เราจะได้เนี่ยก็จะผ่านกระบวนการกรรมวิธีในเรื่องของการสมัครเนาะแล้วก็ค่าสมาชิกสมาคมก็เป็นไปตามที่สมาคมกำหนดนะเบื้องต้นตลอดชีพอยู่ที่600นะครับหลังจากที่ได้รับการอนุมัติเป็นสมาชิกแล้วเนี่ย เกษตรกรก็สามารถที่จะเอาควายเนี่ยเข้ารับการฝังไมโครชิปได้นะครับแล้วก็จะออกมาเป็นใบพันประวัติให้โดยรับรองจากสมาคมนะครับ ตรง process เมื่อกี้คือเป็น process ของสมาคมใช่ไหมครับทีนี้หลายคนจะงงว่าเอ๊ะเจ้าทุยคืออะไรนะครับจริงๆเจ้าทุยผมต้องบอกก่อนว่า เจ้าทุยเป็นสถานที่เป็นเว็บไซต์เว็บหนึ่งนะครับที่เราเนี่ยรวบรวมข้อมูลควายอยู่ในเว็บไซต์โดยอิงจากเลขไมโครชิปของสมาคมนะครับซึ่งการที่เราร่วมมือนะครับแล้วก็ทำงานให้กับสมาคมในการฝังไม
น้ำด้วยนะครับทั้งสองท่านนะครับ
มาตามเชียร์พ่อต้อมครับรุ่น
หน้าอาจจะไม่ให้นะครับแต่ใจเมตตามากนะครับ
ควายเพศเมียสีดำครับฟันน้ำนมเกิน 140ครับนี่
โอ้โหจากช่างทองฟาร์มนะครับ หน้าตาดุดันมากนะครับจะมาฉีดน้ำควายนะครับ
รอบนี้มี 27 ตัวครับ เชียร์พ่อต้อมครับ
พร้อมแล้วท่านคณะกรรมการเชิญได้เลยนะครับ
รอบนี้มี27ตัวครับ
เต็มสนามกันเลยทีเดียวนะครับเราว่าสนามเราใหญ่แล้วนะครับตอนนี้เต็มสนามครับ
นู่นครับน้องสตางค์ น้องสตางค์ครับ
ที่อยู่ต่อหน้าท่านนะครับก็คือควายรุ่น
ฟาร์มจังหวัดอุทัยธานี หมายเลข3ดุจดาวค่ะลูกช้างอุดรจากไทยมุกฟาร์มจังหวัดสกลนคร หมายเลข5เพชรมุกดาลูกฉลามชนจากเตชินฟาร์มจังหวัดหันษา
หมายเลข18ครับ
หมายเลข18ลาล่า
หมายเลข19ครับ
หมายเลข19น้องสตางค์
พ่อต้อมเขารอบสองครับ
หมายเลข 16ครับ
หมายเลข 16 โมที่ถูกต้อง
เบิ้งทีมงานเบิ้งทีมงานเบิ้งหน้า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 
หมายเลข 17ครับผม
หมายเลข17หงสยามค่ะ
นี่ทีมงานครับ
ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่เข้ารอบด้วยนะคะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ไม่ผ่านเข้ารอบต่อไปด้วยค่ะ
ยิ้มเลยยิ้มแน่ยิ้มแน่ ทีมงานครับทีมงาน
ขอบคุณมากๆนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะที่ได้ร่วมพัฒนาควายไปด้วยกันนะคะสนามหน้าเจอกันใหม่นะคะ
พ่อต้อมครับทีมงานพ่อต้อมพ่อต้อมพ่อต้อมครับ ทีมงานพ่อต้อม ทีมงานพ่อต้อมครับนี่เขารอบสองแล้วครับรอบสอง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 
ขอบคุณมากค่ะ
ขยับมาข้างหน้านะครับขยับมาข้างหน้านะครับ ขยับมาข้างหน้านะครับ
ทีมงานครับทีมงานครับ
มือจูงนัทชาฟาร์มจาก อุทัยธานีครับ002นะครับ สกิดโอ้สกิดให้พูดดังๆหน่อยคนดูคนหูไม่ดีนะครับ ขยับข้างหน้านะครับขยับข้างหน้านะครับ
ผ่านเขารอบสองครับน้องสตางค์ครับรอรุ่นครับ
ทางเว็บไซต์ของสมาคม
แต่ขออนุญาตนิดนึงเพื่อความต่อเนื่องเนาะเพื่อความต่อเนื่อง
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาต ประกาศ ผู้ที่ได้เข้ารอบ แรกทั้งหมด
เยอะหน่อยเยอะหน่อยนะครับ
เยอะหน่อยใส่ใน
เบิ้งเบอร์ 19กับเบอร์ 17 ด้วยครับ
ระบบให้เรียบร้อยซึ่งจะไม่มีการสูญหายและเมื่อที่เราได้เก็บข้อมูลลงไปในระบบเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว
ไว้งามคูครับ ปานเลข 11 ครับโอ้โหครับ เบอร์17 นี่ฟาร์มไหนบ่แน่ใจแต่ 19นี่พ่อต้อมครับคนอีสานน้ำมวลครับ
ไม่ว่าจะเป็นใครก็สามารถเข้าไปค้น หา ข้อมูลของควายตัวนั้นได้สมมติว่าเราอยากรู้ว่า ปลาเงินนะคะควายที่ชื่อปลาเงินหมายเลข1เนี่ยเป็น
อายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่ผู้พิง
หมายเลข17ครับ
17หงสยาม
หมายเลข18ครับ
18ลาล่า
หมายเลข19ครับ
9น้องสตางค์
สุดท้ายหมายเลข26ครับ
26ไครินค่ะขอแสดงความยินดีกับผู้ที่เข้ารอบด้วยนะคะ
พ่อต้อมผ่านรอบสองครับ
ขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบด้วยค่ะ
ช่วยเปิดประตูทางออกของควายด้วยนะครับช่วยเปิดประตูทางออกควายด้วยนะครับ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ย้ำอีกครั้งนะครับหมายเลขที่ยังอยู่นะครับหมายเลข28หมายเลข27หมายเลข23 หมายเลข
นี่ครับน้องสตางค์ครับ
24หมายเลข1 หมายเลข 2 หมายเลข 3หมายเลข5หมายเลข6หมายเลข7หมายเลข8หมายเลข9หมายเลข10หมายเลข11หมายเลข12หมายเลข14หมายเลข15หมายเลข16 หมายเลข
ทีมงานคนอีสานน้ำมวลครับพ่อต้อมฟาร์มครับ มีโอกาสครับมีโอกาส
17หมายเลข18หมายเลข19และหมายเลข26ครับผม เดินไปถามเดินไปคุยนะครับขอข้อมูล
ค่ะ ไม่ต้องกลัว
เรื่องควาย
นะคะ
นะครับ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะคะทางเจ้าหน้าที่สามารถให้คำตอบและแนะนำได้นะคะ
ครับผม
อยากจะฝังไมโครชิปอยากจะเก็บข้อมูลอยากรู้อะไรเพิ่มเติมสามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ
มีของแจกของแถม
ค่ะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ
มีของแจกของแถม นะครับ ฝังไมโครชิปแค่ตัวละ100ใช่ไหมคุณพึ่ง
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ตัวละ 100นะครับ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกถามว่าในเมื่อเรามาเป็นสมาชิกของสมาคมแล้วเนี่ยเรา
เลข9ครับ
หมายเลข9แม่หงค่ะ
หมายเลข14ครับ
หมายเลข14แจมจันทร์
หมายเลข15ครับ
หมายเลข15หันษาค่ะ
หมายเลข18ครับ
หมายเลข18ลาล่าค่ะ
สุดท้ายหมายเลข16ครับ
หมายเลข16 ภูพิงค่ะ
โอ้ยบ่เข่าครับ พ่อต้อมบ่เข่าครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับผู้ที่ผ่านเข้ารอบขอบคุณนะคะขอเสียงปรบมือดังๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ไม่ได้เข้ารอบด้วยค่ะขอบคุณ
พ่อต้อมหลุดครับ พ่อต้อมผ่านเข้าแค่3 รอบครับ
ย้ำอีกครั้งนะครับย้ำอีกครั้งนะครับ
มากค่ะ